มันดูเข้มเข้มมากถ้าเป็นกาแฟก็คงเป็นกาแฟช็อตที่แบบเข้มอ่ะ
เอาอย่างนี้
ตื่นเต้นนิดนึงครับนะ
เขาสบายหรือฉันดูว่าเขาเก่งมากเสื้อมันเก่งไปมันเก่งไปโอ้เก่งไป
ก่อน ความเกรง ความ
รู้สึกว่า
มันโอเค โอเค
มันเก่งเก่ง ไป
คุณจะมาควักมาล้วงเขาอย่างนี้ไม่ได้คนไม่ใช่ผักใช้ปลาบ้าจะมายืนควักกันโอเคอ่ะแหมคนนี้ spoil ไม่ได้เลย
อะยังไง
spoil ลำบาก spoil ลำบาก
ทำไมล่ะโปรไฟล์อะไรก็ไม่ได้เลย
ไม่ได้ spoil ลำบากมากหนุ่มโสดคนต่อไป
Live high, fly to the moon. Take a second, rewrite the stars. Be my sweetheart, you're ever glowing, babe. Can you feel my love from afar? Now I'm backseat of New York signs. Body know I'm just passing time, but I keep my head up high. All my friends tell me I'll be fine. It's too late to stumble now. Tune into the little sounds, but you know we're falling slowly. You take my breath away between the sheets. My body's weak when you're around, and I don't know how you do. Let me play the tunes we used to. So stop the time and listen, babe. Live high, fly to the moon. Take a second, rewrite the stars. Be my sweetheart, you're ever glowing, babe. Can you feel my love from afar? Live high, fly to the moon. Take a second, rewrite the stars. Be my sweetheart, you're ever glowing, babe. Can you feel my love from afar? If my guitar, it lets the time, dream my heart away.
ถามเชฟก่อนดีกว่าเชฟครับหนุ่มโสดพอได้ไหมครับถ้าเป็นวัตถุดิบนี่พอเอามาปรุงอะไรเพิ่มได้ไหมครับ
อย่างเงี้ยมองไปมองมาเนี่ยพิมพ์นิยมเหมือนกันนะ
โอเค
ใช่ไหมคะสาวๆ
เอาล่ะหนุ่มโสดผมว่าแนะนำตัวให้พวกเรารู้จักคุณดีกว่าครับ
ครับผมสวัสดีครับชื่อนายจักริดอุปันนะครับชื่อเล่นชื่อต้าครับแต่ก่อน ผมชอบอยู่คนเดียวแต่ตอนนี้ผมอยากอยู่กับคุณมากกว่าครับ
โอ้โห ผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นคำคมหรือข้อเท็จจริงนะฮะแต่ก็ฟังดูจริงใจดี
มันดูเข้มเข้มมากถ้าเป็นกาแฟก็คงเป็นกาแฟช็อตที่แบบเข้มอ่ะ
เอาอย่างนี้
ตื่นเต้นนิดนึงครับนะ
ก่อน
เขาสบายหรือฉันดูว่าเขาเก่งมากเสื้อมันเก่งไปมันเก่งไปโอ้เก่งไป
ความเกรง ความ มันโอเค
มันเก่งเก่ง ไป
คุณจะมาควักมาล้วงเขาอย่างนี้ไม่ได้คนไม่ใช่ผักใช้ปลาบ้าจะมายืนควักกันโอเคอ่ะเอาละ สาวโสดตัดสินใจครับชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
มาดู